สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ด่วนแม่เตรียมรับเงินคดีแตงโมจากส่วนนี้ ด่วนแม่แตงโมเตรียมรับเงินเยียวยาคดีแตงโมจากส่วนนี้ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายเรืองศักดิ์สุวารี อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม แถลงเมื่อเวลา สิบสี่ นาฬิกา กรณีที่นางพนิดาศิรยุทธโยธิน หรือคุณแม่ของดาราสาวแตงโมนิดาที่เสียชีวิต และคดีนั้นก็ยังไม่เป็นที่ชัดเจน ได้เดินทางเข้ามารับเงินเยียวยาจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท โดยแบ่งเป็นค่าตอบแทนกรณีผู้เสียหายถึงแก่กรรม ห้าหมื่น บาท ค่าจัดการศพ สองหมื่น บาท และค่าขาดอุปการะเลี้ยงดู สี่หมื่น บาท โดยเป็นการให้ความช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อหรือผู้เสียชีวิตในคดีอาญาตามกฎหมาย เพื่ออำนวยความยุติธรรมและลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในสังคม ทั้งนี้หากท่านตกเป็นเหยื่ออาชญากรรม ถูกทำร้ายจนถึงแก่ชีวิตร่างกาย โดยการกระทำผิดทางอาญาของผู้อื่น โดยตนนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีสิทธิ์ได้รับการเยียวยา ซึ่งสามารถติดต่อสอบถามส่วนกลางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ และส่วนภูมิภาค สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศ หรือติดต่อที่สายด่วนยุติธรรม โทร หนึ่ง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  กด เจ็ดเจ็ด ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ